ค่ะสำหรับมติ ของที่ประชุมในวาระที่1นะคะ มี มติรับรองรายงานการประชุมสามัญประจำปี 2558 นะคะ เห็นด้วยนะคะ 657,374,324 เสียงนะคะ คิดเป็นร้อยละ 100 นะคะ ไม่มีผู้ไม่เห็นด้วยและงดออกเสียงค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านผู้ถือหุ้นทุกท่านค่ะขออนุญาตไปต่อที่วาระที่2เลยนะคะ วาระที่2ค่ะรับทราบผลการดำเนินงานของบริษัท อะมานะฮ์ ลิสซิ่ง จำกัด มหาชนและรายงานของคณะกรรมการในรอบปี 2558 ค่ะ
ครับสำหรับในวาระนี้นะครับเป็นการพิจารณา รับทราบผลการดำเนินงานของบริษัทในรอบปี 2558 ซึ่ง บริษัทได้จัดส่งรายงาน ประจำปี 2558 ให้กับผู้ถือหุ้นพร้อมกับหนังสือ เชิญประชุมในครั้งนี้แล้วนะครับขอเชิญคุณถาพล พนเศรษฐ์นะครับกรรมการและรักษาการกรรมการผู้จัดการ นะครับชี้แจงผลการดำเนินงานของบริษัทเชิญครับ
ครับเรียนท่านผู้ถือหุ้นท่านประธานและ กรรมการทุกท่าน กับผมนายถาพล พลเศรษฐ์รักษาการกรรมการ ผู้จัดการบมจ.อะมานะฮ์ ลิสซิ่งซึ่งได้รับตำแหน่งนี้เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2558 ผมขอชี้แจงผลดำเนินงานของปี 2558 ดังต่อไปนี้ สำหรับผลประกอบการปี 2558 บริษัทมีผลประกอบการ ขาดทุนทั้งหมด 138 ล้าน หากเทียบกับปี 57 ผลขาดทุนปีนี้ซึ่งลดลงจากปี 57 จำนวน 88 ล้าน คิดเป็น 39% ของผลขาดทุน 138 ล้าน ในปี 2558 มาจากการขาดทุนในครึ่งปีแรก 2558 ใน 6 เดือนแรกของปี 58 นะ บริษัทมีผลขาดทุนทั้งสิ้น 144 ล้าน สาเหตุจากการขาดทุนใน 6 เดือนแรก มาจากบริษัทชะลอการปล่อยสินเชื่อในช่วงครึ่งปีแรก 2. ขาดทุนจากด้อยค่าและการขายรถยึด 3. การสำรองหนี้ ศูนย์ของลูกหนี้รายใหญ่ สำหรับครึ่งปีหลังของปี 558 บริษัทมีกำไรสุทธิ 5.5 ล้าน แบ่งเป็นกำไรในไตรมาส 3 นะครับ 3.5 ล้าน และกำไรในไตรมาส 4 2 ล้าน ผลกำไรที่เกิดขึ้นในครึ่งปีหลัง เป็นผลต่อเนื่องมาจาก 2 ปัจจัย ปัจจัยที่ 1 การติดตามลูกหนี้ ที่ค้างชำระ ซึ่งเป็นผลให้มีการ รีเวิร์สกลับ ของสำรอง ประเภทที่หนี้ผล จะศูนย์ในครึ่งปีหลังของครึ่งปีหลังนะครับในของปี58และ2บริษัทมีการเริ่มปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อใช้แล้วประเภทให้ผลตอบแทนสูง ซึ่งเป็น ไปตามแผนธุรกิจ เราปรับปรุงทิศทางดำเนินธุรกิจใหม่ที่เริ่มใช้ในวันที่1กรกฎาคม2558แผนธุรกิจใหม่ที่เรามุ่งเน้นสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์มือสองแก่ลูกค้ารายย่อย เนื่องจากสินเชื่อนี้มีเป็นหลักประกัน และให้ผลตอบแทนที่ยิวที่สูง การมุ่งที่จะไปสู่ลูกค้ารายย่อยเพื่อเป็นกระจายความเสี่ยง สำหรับรายละเอียดเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นพร้อมทิศทางธุรกิจที่จะเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่1กรกฎาคม2558ผมขออนุญาตให้ดร.นันทพล อธิบายรายละเอียดและวิเคราะห์เพิ่มเติมเพื่อที่จะให้ท่านได้เห็นภาพและทิศทางในอนาคตของบริษัทที่จะเกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ผมขออนุญาตใช้ จอข้างหลังด้วยนะครับเพราะงั้นขอไมค์กันแล้วกันเดี๋ยวผมจะยืน จะได้ present ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ถือหุ้น ตามที่ ท่านรักษาการ KP ได้กรุณาอธิบายนะครับเกี่ยวกับผลประกอบการปีที่แล้วนะครับอันนี้ผมจะเข้าไปในรายละเอียดนะครับว่าที่มาที่ไปเราขาดทุนเพราะอะไรแล้วก็แนวโน้มนะ คือ สิ่งที่เกิดขึ้นในครึ่งปีหลังของปีที่แล้วแล้วก็แนวโน้มต่อไปตามแผนธุรกิจนะครับ คือณวันที่1กรกฎาคม ปีที่แล้วก็คือครึ่งปีหลังครับเริ่มวันแรกของครึ่งปีหลังเนี่ย บริษัทมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะครับอันที่1ก็คือว่าเรามีการปรับคณะกรรมการบริษัท นะครับปรับโครงสร้างการบริหารแล้วก็ คุณถาพลเนี่ยเข้ามาดำรงตำแหน่งรักษาการกรรมการผู้จัดการ ซึ่งโดยคุณถาพลเนี่ยเป็นประธานกรรมการบริหารอยู่เดิมนะครับปัจจุบันก็ดำรง2ตำแหน่ง นะครับอันที่2ก็คือว่า เราได้มีการทำแผนธุรกิจใหม่และคณะกรรมการเนี่ยได้อนุมัติแผนธุรกิจใหม่ นะสาระสำคัญของแผนธุรกิจใหม่ก็คือว่าเรามุ่งไปที่ธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์นะรถยนต์มือสองรถใช้แล้วนะครับเพราะว่า สินเชื่อประเภทนี้นะเป็นสินเชื่อที่ให้ผลตอบแทนสูงยิวสูงนะครับต่างจากในอดีตที่เรามุ่งไปรถใหม่บ้างหรือว่ารถพวกฟรีดบ้างอะไรเงี้ยยิวจะต่ำ นะครับ แล้วก็เราจะมุ่งไปที่ลูกค้ารายย่อย นะครับอันนี้เป็นเรื่องของการ diversify กระจายความเสี่ยงเพราะว่าปัญหาที่ผ่านมาเนี่ย เวลาเราปล่อยลูกค้ารายใหญ่เนี่ยมีการจัดสำรองเนี่ย รับรองเนี่ย สำรองเนี่ยจะก้อนโตนะครับ อันที่3ก็คือว่าเพื่อรองรับ ใช่ไหมฮะธุรกิจใหม่ที่เรามุ่งไปที่รายย่อยเนี่ยครับเราเปิดสาขาเพิ่มอีก39สาขาจากเดิมเนี่ยที่เรามีอยู่7สาขา ปัจจุบันเรามีครบแล้ว46สาขาตั้งแต่ไตรมาสที่4ปีที่แล้วนะครับ ต่อไปครับอันนี้เป็นการปรับ นะครับบอร์ดคณะกรรมการบริหารใหม่ตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมปีที่แล้วนะครับอันนี้เป็นการจัดโครงสร้างใหม่ นะครับก็มีสายการตลาด2สายสายอำนวยการสินเชื่อแล้วก็สายงานทางด้าน operation ด้านบัญชีนะครับ เราเปิดสาขาใหม่นะครับเพิ่มขึ้น39สาขาเสร็จภายในไตรมาส4ความจริงแล้วแต่ส่วนใหญ่เสร็จในไตรมาส3ของปีที่แล้วแล้วก็มา complete ในไตรมาส4เพิ่ม39บวกกับ7เดิมก็เป็น46เพราะการทำสินเชื่อรายย่อยเนี่ย outlet ของเราคือมันต้องเป็นเรื่องของสาขา นะครับ อันนี้เป็นแผนธุรกิจใหม่ นะครับข้อแตกต่าง นะครับระหว่าง แผนธุรกิจใหม่ในโซนสีเหลืองอันนี้ที่เราคาดการไว้ นะครับอันนี้คือเป็นอดีตที่ผ่านมานะครับจะสังเกตว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย2ปีหลังเนี่ย นะครับ ปี57 58เนี่ย ปี56 57เนี่ยเรามีผลขาดทุนนะครับผลขาดทุนอันนี้จริงๆแล้วมาจากการสำรองหนี้สูญนะครับสำหรับสินเชื่อ ที่เราปล่อยไปในสมัยก่อนก็คือเป็นพวก floor plan อะไรพวกนี้เป็นสินเชื่อรายใหญ่แล้วก็ yield เนี่ยสังเกตดูว่า yield เนี่ยจะต่ำอยู่ประมาณ 9% 10% นะครับตามแผนใหม่เนี่ยเราจะมุ่งไป เรื่องของรถยนต์ใช้แล้วนะครับแล้วก็เป็นสินเชื่อรายย่อย นะเรามุ่งไปที่ yield 20% up นะครับ ที่ผ่านมา cost of fund เราเนี่ยต้นทุนทางการเงินนะครับอยู่ประมาณ 3-4% อันนี้คือ เป็น funding จากบริษัทแม่เราก็คือไทยแบงก์นะครับเราคิดว่า cost of fund เราก็ยังจะอยู่ที่เดิมครับแต่ด้วย yield ที่สูงขึ้นเนี่ย นะเราจะมี spread ส่วนต่างระหว่าง yield กับ cost of fund เนี่ยสูงขึ้นเดิมเนี่ยส่วนต่างเราแค่ประมาณ 5-6% นะตอนนี้เรามุ่งไปที่ส่วนต่างที่ 16-20% นะครับงั้นเรามองว่า สินทรัพย์เนี่ยจะโตขึ้น นะครับหลายๆอย่างเนี่ย นะจะดีขึ้น นะครับ อันนี้ผมถอยไปนิดครับ ก็ผมเน้นให้ดูว่าอันนี้คือ yield ในอดีตนะครับเราจะมุ่งไป นะตามแผนธุรกิจใหม่เนี่ย yield เราจะต้อง 20% up นะครับต่อไปครับ ก็แผนนี้ implement มาแล้วตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมปีที่แล้วนะครับจะสังเกตดูว่า อันนี้คือก่อน1กรกฎาคม นี่คือครึ่งปีแรกของปี58แล้วก็พอเราเริ่มดำเนินการตามแผนเนี่ย สังเกตดูสินเชื่อที่เราปล่อยใหม่เนี่ยครับ yield เริ่มไต่ขึ้นมา ตอนนี้ เราอยู่ที่ 21% นะครับแล้วนี่คือ volume ที่ปล่อย อย่างท่าน MD ได้เรียนก่อนหน้านี้ก็ว่าครึ่งปีแรกของปี58เนี่ย เราชะลอสินเชื่องั้น volume เนี่ยการปล่อยเนี่ยจะน้อยมาก นะครับแล้วด้วยแผนธุรกิจใหม่เนี่ยเราเริ่มมี volume ที่ไต่ขึ้นมาพร้อมกับ yield ที่ไต่ขึ้นมาด้วยนะครับหน้าถัดไปก็คือว่า สังเกตดูระหว่างซ้ายมือ นะครับนี่คือ ก่อน อันนี้คือครึ่งปีแรกอันนี้คือครึ่งปีหลัง นะครับเมื่อก่อนนั้นเราไม่มีตรงนี้เลย นะครับพวก yield สูงๆขณะนี้เราเริ่มทำมาแล้ว นะครับอันนี้คือผลจาก6เดือนหลังเนี่ย เรามี volume yield นะครับถึง 22% เนี่ยตอนนี้เราแชร์อยู่ประมาณ 16% ของพอร์ต นะครับเพราะฉะนั้นเรามองว่าถัดไปครับ นะครับก็ขณะนี้เราอยู่ที่ 16% นะครับด้วย yield 2ก่อนหน้านั้นเราไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเรามองว่าปีนี้ พอร์ตเราครึ่งหนึ่ง นะจะเป็น retail lending ก็คือสินเชื่อรายย่อยแล้วก็ด้วย yield ที่สูงขึ้น แล้วก็เรามองว่าถ้าถัดไปอีกปีหนึ่งก็คือปี 60นะครับพอร์ตเราจะโฟกัสเนี่ยเราจะมี yield ประเภทนี้ประมาณ 80% ของพอร์ตงั้นส่วนต่างระหว่าง ดอกเบี้ยรับกับดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยจะสูงขึ้นนะ ต่อไปครับอันนี้ เป็นผลประกอบการอันนี้ปี 47 อย่างที่ผมเรียนนะครับปี 46 47 เราขาดทุน นะครับแล้วก็ปี 57 นะครับเราขาดทุนแล้วก็ปี 58 2ไตรมาสเรายังขาดทุน นะครับแต่ว่าด้วยแผนธุรกิจใหม่ในโซนสีเหลืองเนี่ย นะครับเราเริ่มมีกำไรละ2ไตรมาสติดต่อกัน นะครับอาจจะกำไรยังน้อยอยู่นะครับเพราะว่าพอร์ตจะเริ่ม คือพอร์ตยังมีขนาดไม่ใหญ่แต่ว่าพอร์ตเนี่ยจะไต่ขึ้นมานะครับอันนี้คือ ปี 58 ทั้งปียังติดลบอยู่เพราะว่าเนื่องจากว่าติดลบใน2ไตรมาสแรกแล้วก็มี บวก2ไตรมาสหลังรวมกันก็ยังติดลบอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ จะหมดแล้วนะครับผมเรียนท่านแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ้าใดมีคำถามก็เดี๋ยว สามารถที่จะสอบถามได้ครับขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณ คุณ ถาพลนะครับแล้วก็ดร.ดันทพลนะครับ มีผู้ถือหุ้นท่านใดนะครับถ้ามีคำถามจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับผลการดำเนินงานของบริษัทในรอบปี 2558 มีไหมครับ ครับถ้าไม่มีนะครับเนื่องจากวาระนี้เป็น วาระ ผลการดำเนินงานของบริษัทนะครับจึงไม่มีการลงคะแนนเสียงซึ่งถือว่าที่ประชุมนะครับรับทราบการชี้แจงผลงานการดำเนินงานของบริษัทในรอบปี 2558 ครับ เชิญวาระต่อไปครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ วาระต่อไปนะคะวาระที่3ค่ะ รับทราบการดำเนินการออกพันธบัตรอิสลามหรือว่าซูกุกค่ะ
ครับสำหรับในวาระนี้นะครับเป็นการพิจารณารับทราบการดำเนินการออกพันธบัตร อิสลามนะครับหรือซูกุกตามมติที่ประชุมสามัญผู้ถือหุ้น ปี 2557 นะครับได้อนุมัติให้บริษัทออกพันธบัตรอิสลาม จำนวนไม่เกิน 2,000 ล้านบาทนะครับซึ่งทางบริษัท ยังไม่ได้ออกพันธบัตรดังกล่าว อย่างไรก็ตามนะครับคณะกรรมการยังคงมีนโยบายที่จะออกพันธบัตรอิสลามหรือซูกุกโดยคณะกรรมการชาริอะห์ ให้ไปศึกษารูปแบบการออกพันธบัตรอิสลามเพิ่มเติม นะครับและคณะกรรมการบริษัทก็ยังมีความเห็นว่าควรทบทวนรูปแบบการออกพันธบัตรอิสลามหรือซูกุกที่เป็นที่นิยมและเป็นมาตรฐานสากล จึงยัง นะครับคง ให้ ดำเนินการนะครับ ศึกษาการออกพันธบัตรอิสลามหรือซูกุกในปี 58 สำหรับในปี 2559 นะครับหากทางบริษัทสามารถดำเนินการได้นะครับก็จะดำเนินการต่อไปให้เป็นผลสำเร็จ นะครับ ไม่ทราบว่ามีผู้ถือหุ้นท่านใดมีคำถามจะแสดงความคิดเห็นหรือไม่ครับในวาระนี้เชิญครับ ครับถ้าไม่มีนะครับเช่นเดียวกันในวาระนี้เป็นการรับทราบความคืบหน้าการดำเนินการออกพันธบัตรอิสลามหรือซูกุก ซึ่งถือว่าที่ประชุมรับทราบความคืบหน้าดังกล่าวแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีการลงคะแนนเสียงนะครับเชิญเข้าสู่วาระต่อไปครับ
ค่ะขอบคุณท่านผู้ถือหุ้นนะคะ ขออนุญาตไปวาระที่ 4 นะคะ พิจารณาอนุมัติงบแสดงฐานะการเงิน และงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จสำหรับรอบระยะเวลาบัญชีประจำปี สิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2558 และรายงานของผู้สอบบัญชีค่ะ
ครับสำหรับในวาระนี้เป็นการพิจารณาอนุมัติงบแสดงฐานะการเงินและงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จนะครับสำหรับรอบระยะเวลาบัญชีประจำปีสิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม 2558 ของบริษัท นะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับได้ ผ่านการพิจารณา จากคณะกรรมการตรวจสอบของบริษัทแล้วและได้รับรอง จากผู้สอบบัญชี นะครับซึ่งรับอนุญาตแล้วรายละเอียดปรากฏในรายงานประจำปี 2558 ซึ่งได้จัดส่งให้กับผู้ถือหุ้นพร้อมกับหนังสือเชิญประชุมในครั้งนี้ นะครับขอเชิญคุณสิริเพชร สุนทรวิภาสนะครับชี้แจงในรายละเอียดเชิญครับ
เรียนท่านผู้ถือหุ้นท่านประธานและก็คณะกรรมการทุกท่านค่ะดิฉันสิริเพชรสุนทรวิภาสรองกรรมการผู้จัดการนะคะก็ขออนุญาตนำเสนอ งบ แสดงฐานะการเงินและงบกำไรขาดทุนซึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยท่านดร.นันทพลแล้วก็ท่านถาพลได้ กรุณาอธิบายท่านผู้ถือหุ้นไปเบื้องต้นแล้วนะคะฉะนั้นดิฉันขอสรุปไปที่หน้าของด้านรายได้แล้วกันนะคะ บริษัทมีรายได้จากการให้สินเชื่อเช่าซื้อเนี่ยลดลงจากปีก่อนเนี่ยประมาณ54ล้านนะคะก็ลดลงคิดเป็นประมาณ 25% ค่ะก็สาเหตุหลักมาจากการชำระคืนของสินเชื่อเดิมนะคะขณะที่สินเชื่อใหม่เนี่ยเราก็เพิ่งกลับมาดำเนินการอีกครั้งหนึ่งในไตรมาสที่3นะคะหลังจากที่เราชะลอมาในช่วงของไตรมาสต้นๆนะคะซึ่งในไตรมาสที่3เองและก็ไตรมาสที่4เนี่ย บริษัทก็สามารถที่จะบันทึกสินเชื่อใหม่ได้ประมาณ285ล้านค่ะอย่างไรก็ตามรายได้อื่นเนี่ยเราก็ยังมีก็คือว่ารายได้จากลูกหนี้ตามคำพิพากษาหรือที่เรียกว่า Legal Recovery นะคะ รวมทั้งรายได้ที่จากการชดเชยจากการชำระล่าช้าของลูกค้าเนี่ยค่ะส่วนนี้ก็เพิ่มขึ้นนะคะก็เพิ่มขึ้นประมาณสัก 77% นะคะ ค่ะขอสไลด์ถัดไปสำหรับค่าใช้จ่ายนี่ก็บริษัทมีค่าใช้จ่ายลดลงนี่ประมาณ100กว่าล้านนะคะซึ่งเปรียบเทียบกับปีก่อนนะคะปีก่อนเรามีอยู่ที่ประมาณ465ล้านค่ะลดลงอยู่ประมาณ22% นะคะโดยที่รายการหลักที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญก็คือรายการขาดทุนจากรถยึดนะคะรวมทั้งการประมาณการด้อยค่าของรถที่ยังไม่ได้จำหน่ายนะคะก็ลดลงจากปีก่อนนี้ประมาณ75ล้านนะคะ คิดเป็นประมาณ 57% ค่ะ ก็เป็นผลจากการที่เราเร่งจำหน่ายรถที่ค้างสต็อกนานนะคะ รวมทั้งอีกส่วนหนึ่งก็คือต้นทุนทางการเงินในปี558เนี่ยลดลงประมาณ20กว่าล้านก็คือการที่เราชำระคืนเงินกู้ยืมเนี่ยแก่ผู้ถือหุ้นหลักที่ให้กรุณาให้เงินกู้ยืมกับเรานะคะคือธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยไปประมาณ500กว่าล้านนะคะ โดยสรุปแล้วเนี่ยผลการประกอบการในปี58ก็ มีผลขาดทุนนะคะประมาณ138ล้านนะคะซึ่งขาดทุนจำนวนนี้ลดลงจากปีก่อนเนี่ยประมาณ87ล้านนะคะก็ประมาณ 38% ค่ะจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาอนุมัติค่ะท่าน
ครับขอบคุณคุณสิริเพชร ด้วยนะครับที่ได้ชี้แจง ไม่ทราบมีผู้ถือหุ้นท่านใดนะครับมีคำถามหรือจะแสดงความคิดเห็นหรือไม่ นะครับหากไม่มีผู้ถือหุ้นท่านใดไม่เห็นด้วยนะครับหรืองดออกเสียงก็จะให้ถือว่าที่ประชุมมีมติอนุมัติเป็นเอกฉันท์นะครับ
ค่ะมีท่านใดจะแสดงความคิดเห็นไหมคะ
ครับไม่มีขอบคุณนะครับถือว่าที่ประชุมมีมติอนุมัติเป็นเอกฉันท์นะครับเชิญเข้าสู่วาระต่อไปครับ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งคะแนนนิดนึงนะคะ
ค่ะสำหรับในวาระนี้นะคะมีผู้ถือหุ้นเข้าร่วมประชุมนะคะเพิ่มขึ้น2รายนะคะจำนวนหุ้น 1,342,400 หุ้นนะคะรวมนะคะมีผู้ถือหุ้นเข้าร่วมประชุมทั้งสิ้นนะคะเป็น62รายนะคะรวม 658,716,724 หุ้นนะคะซึ่งมติของวาระนี้นะคะก็คือเห็นด้วยนะคะ 658,716,624 หุ้น24 เสียงนะคะคิดเป็นร้อยละร้อยค่ะ ไม่มีผู้ไม่เห็นด้วยนะคะมีผู้งดออกเสียง100เสียงนะคะ รวมทั้งสิ้นนะคะ จำนวนเสียงที่ลงมติก็คือ 658,716,724 เสียงค่ะคิดเป็นร้อยละร้อยค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านผู้ถือหุ้นมากค่ะ ขออนุญาตไปวาระต่อไปเลยนะคะวาระต่อไปวาระที่5ค่ะพิจารณาอนุมัติงดจัดสรรกำไรสุทธิเป็นทุนสำรองตามกฎหมายและงดจ่ายเงินปันผลประจำปี 2558 ค่ะ
ตามข้อบังคับนะครับของบริษัทมหาชนจำกัดอะมานะห์นะครับข้อที่ 35 นะครับ ซึ่งบริษัทจะต้องจัดสรรกำไรสุทธิเป็นทุนสำรองตามกฎหมายจำนวนไม่น้อยกว่าร้อยละ 5 ของกำไรสุทธิประจำปีหักด้วยยอดเงินขาดทุนสะสมยกมานะครับถ้ามี นะครับ จนกว่าทุนสำรองนี้จะมีจำนวนไม่น้อยกว่าร้อยละ 10 ของทุนจดทะเบียน โดยในปี 2558 นะครับบริษัทมีผลการดำเนินงาน ขาดทุนนะครับตามที่ปรากฏอยู่ในรายงานประจำปีนะครับจึงของดการจัดสรรกำไรสุทธิเป็นทุนสำรองตามกฎหมายและงดจ่ายเงินปันผลประจำปี 2558 นะครับสำหรับรายละเอียดเปรียบเทียบการจ่ายเงินปันผลในปีที่ผ่านมาได้จัดส่งให้แก่ผู้ถือหุ้นพร้อมกับหนังสือเชิญประชุมครั้งนี้แล้ว นะครับ ไม่ทราบว่ามีผู้ถือหุ้นท่านใดจะแสดงความคิดเห็นหรือไม่ครับ ครับถ้าไม่มีก็ขอขอบคุณผู้ถือหุ้นนะครับ แล้วก็ขอ
ค่ะก่อนจะไปอีกวาระหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอแจ้งคะแนนก่อนค่ะแต่ก่อนจะแจ้งคะแนนนะคะพอดีกรรมการของเรามาครบทุกท่านแล้วค่ะท่านนี้เป็นคุณวิทยาฉายสุวรรณนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไม่มีนะครับ
ขอคะแนนด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวาระพิจารณาอนุมัติงดจัดสรรกำไรสุทธิเป็นทุนสำรองตามกฎหมายและงดจ่ายเงินปันผลประจำปี 2558 นะคะ มตินะคะเห็นด้วย 658,716,624 เสียงนะคะคิดเป็นร้อยละร้อยค่ะไม่มีผู้ไม่เห็นด้วยนะคะมีผู้งดออกเสียง100เสียงค่ะรวมทั้งสิ้นนะคะมติก็คือ 658,716,724 เสียงคิดเป็นร้อยละร้อยค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคะแนนเสียงทุกท่านนะคะ ขอไปวาระต่อไปเลยนะคะ วาระที่ 6 ค่ะ พิจารณาอนุมัติแต่งตั้งผู้สอบบัญชีของบริษัท อะมานะฮ์ ลิสซิ่ง จำกัด มหาชน และกำหนดค่าสอบบัญชีประจำปี 2559 ค่ะ
ครับสำหรับในวาระนี้นะครับขอให้ที่ประชุมพิจารณาแต่งตั้ง นางสาวรัตนาจาระนะครับผู้สอบบัญชี รับอนุญาตเลขที่3734หรือ นางสาวสมใจ คุณประสุทธิ์นะครับผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเลขที่4499หรือนางสาวรัชดายงสวัสดิ์วานิชผู้สอบบัญชีรับอนุญาตเลขที่4951จากบริษัทสำนักงาน EY จำกัด นะครับเป็นผู้สอบบัญชีของบริษัท สำหรับงบการเงินปี 2559 และพิจารณาค่าสอบบัญชีของบริษัทและบริษัทย่อยประจำปี 2559 เป็นจำนวนเงิน 2,050,000 บาท ครับมีผู้ถือหุ้นท่านใดจะแสดงความคิดเห็นไหมครับ ไม่มีนะครับมีไหมครับ